เกิดอะไรขึ้นกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้อง เห็นแฟนคลับเอาไปลงในในกลุ่มในกลุ่มบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งที่มีคนติดตามแสนสามค่ะพี่น้อง อ่าน้องเกิดเกิดเหตุไม่คาดคิด เกิดเหตุที่แบบว่าก็เป็นอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันแบบ คือคนจับประเด็นจับประเด็นตรงที่ทำไมคนอยู่ใกล้ๆนั้นไม่มาช่วยวะสักอ่าแล้วก็เอาไปลงแอปดำแล้วมีคนคอมเมนต์เยอะมากค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เนี่ย ในช่วงที่น้องล่ำเรื่องเนาะพี่น้องเนาะใส่ชุดเพชรลำเรื่อง แล้วทีนี้น้องก็โดนโดนอะไรสักอย่างนี่แหละเหมือนว่าเข็มกัดมันหลุดหรือว่ามันแทงมันอะไรสักหน่อยนี่แหละแล้วทีนี้แบบ น้องกะหันหน้าหันหลังอยากให้คนซอยสิแม่พี่น้อง แล้วคนข้างหลังเขาก็เลยว่าติเขาก็ตีเขาก็ออกไปโพสโพสในแอปดำค่ะแอปดำต่อต่อแล้วมีแฟนคลับเอาไปลงในกลุ่มอีกทีหนึ่งค่ะพี่น้องว่าเป็นอย่างคือบอคิดสิมาซอยน้องแน่คนข้างหลังคือหุ่นบอเพิ่นก็ด่ามาบาดนี้คนข้างหลังก็โดนโจมตีโดนด่ามาอีกว่าทำไมไม่คิดจะช่วยไม่อะไรน้องเลยหรือว่าไม่รู้หรือว่าไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นน้องเป็นอะไรไหมแต่ว่าน้องน้องก็มีสปิริตได้พี่น้องน้องอิงก็มีสปิริตมากน้องอิงก็ก็ล่ำล่ำไปได้ไหมคะพี่น้องกะทำการแสดงให้แบบว่าเออคือไม่หยุดนะอยู่ในช่วงที่เพิ่นล่ำอยู่อาจจะว่ามันมันติดติดเข็มกัดไม่แน่นไม่อะไรหรือเปล่าแล้วมันทำให้หลุดแล้วมันทำให้เกิดเกิดแบบว่าเออมันมาแทงน้องบ่หรือจังไหนหรือเกิดอีหยังขึ้นนี่แหละแฟนคลับก็สงสัยอยู่ว่ามันเกิดอีหยังขึ้นจากกับน้องแล้วมีพระเอกกดรังสิมันเพชรบ้านแพงเพิ่นกะมาตอบให้ว่าน้องอุ๋งอิงเกิดอีหยังขึ้นค่ะพี่น้องอ่ะเข้าไปเบิ่งก็ได้พี่น้องไปดูคลิปนี้ก่อน ว่าน้องเกิดเกิดอะไรขึ้นกับน้องเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะไปฟังกันค่ะพี่น้อง
ความรักความเมตตาของแฟนๆพี่น้องชาวอำเภอมันจาพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่น
นี่ค่ะพี่น้อง
เป็นในความรักความเมตตาเด้อ
ก่อนน้องจะรำนี่
และสาวลำตะคองยังคอยอาย
อ่าเห็นบ่
หัวใจทา
น้องก็ง่วงหน้าง่วงหลังอยู่
งจังอกสอง
อ่า น้องอะเว้าบ่ได้ไหมคะช่วงนั้น
และพี่ชายเอ๋ยเคยกินข้าวห่วมน้องมองผิวน้ำอยู่ฝั่งทาง ละอายป่านี่ฮักห่าง
อืม น้องก็ง่วงหาคน
สร้างบ่แน่
อ่าพี่วันอิงเข้ามาพอดีเลยอ่า
เธอก็
แล้วมันก็เลยเกิดดราม่าค่ะพี่น้อง นี่พี่วันอิงก็มาช่วย แล้วมันเกิดดราม่ากับคนข้างหลังว่าทำไมไม่เข้ามาช่วยน้องหน่อยในช่วงที่น้องมองหาให้คนช่วย นี่ค่ะพี่น้อง เพราะว่า อ่ะ ขอหยุดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอหยุดก่อนแล้วก็อ่านคอมเมนต์ก่อนว่าโดนอะไรบ้าง โดนคนว่า นี่ค่ะพี่น้อง คอมเมนต์ เนี่ย คนก็สงสัยว่าน้องเป็นอะไรเนาะ เนี่ย คนก็สงสัยว่าน้องเป็นอะไร นี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะอ่านคอมเมนต์ให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย อ่า คนนี้ก็บอกว่าน้องเป็นอะไร อ่า แล้วพระเอกกดรังสีมันเพชรบ้านแพง นี่ค่ะพี่น้อง นี่เพิ่นก็มาตอบคอมเมนต์แทน นี่ ออกมาตอบคอมเมนต์แฟนคลับว่าเข็มกัดมันหลุดแล้วปักเอวน้องครับ ขอตอบแทน สปิริตน้องดีมากเลือดออกแต่ร้องเพลงต่อได้ว่าสั่นพี่น้อง คือสิเป็นเข็มกัดเข็มใหญ่อยู่ดอกพี่น้อง เพราะว่าชุดเพชรมันมันก็สิหนาแน่เนาะ มันต้องใส่เข็มกัดแบบว่าความยาวพี่แหละ ความยาวประมาณเนี้ยที่มันใหญ่ๆนะพี่น้อง เคยเคยใส่อยู่ตัวบางคนก็อ่าเอาไปใส่ในอ่าเข็มกัดกัดไว้ในชุดชุดล่ำชุดอีหยังออกงานนะพี่น้องนะ เคยกัดอยู่ดอกเนาะ อ่า นั่นแหละค่ะ แล้วที่นี่เลือดออกว่าสัตว์อ่าบากฏบอกว่าปักเอวน้องจนเลือดออกว่าสัตว์แต่ว่าน้องกะมีสปิริตดีร้องเพลงต่อได้อ่าแล้วคนนี้ก็บอกว่าเข้าใจแฟนคลับก็ว่าเข้าใจว่าน้องเก่งน้องสปิริตดีมาก แต่ข้างหลังอ่ะแต่ข้างหลัง น่าจะเดินเข้ามาถามนะ แต่พากันยืนมองเฉยๆทั้งสามเลยเพิ่นว่าสิค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ อืม ขอบคุณค่ะ น้องคือเก่งและมีความอดทนมาก คนนี้บอก อ่า หน้าที่ยายหมอนอิงก็ดูแลสิผู้นี้ว่า เอาอ่า เข้าใจอยู่ว่าพี่หมอนอิงดูแลตลอด แต่ว่าในช่วงลำเรื่องพี่หมอนอิงก็ไม่ได้ไปยืนอยู่ในจุดจุดนั้น ก็จะอยู่ใกล้ๆข้างๆ แล้วพี่หมอนอิงก็ไม่ได้ดูไม่ได้สังเกตว่าอ่ะช่วงในช่วงนั้นก็คือคืออาจจะเพ้อแน่จักหน่อยบอกหรือจังไหนแต่ว่ากะมีคนยางไป มีคนเดินไปบอกพี่หมอนอิง พี่หมอนอิงก็รีบมาช่วยแก้ไขอยู่ค่ะพี่น้อง แล้วที่นี่มันก็เลยเกิดไง เกิดว่าอ่ะความมีน้ำใจในเพื่อนอ่าในคนที่อยู่บนเวทีด้วยกัน หรือว่าอยู่บริเวณรอบๆรอบๆอะค่ะอ่าทำไมไม่เข้ามาดูอะไรสักหน่อยว่าน้องต้องการอะไรไหมหรือยังไงอย่างสิแม่มันก็เลยเจอดราม่าก็เลยโจมตีแฟนคลับก็เลยแบบว่าบ่เห็นด้วยอย่างสิแม่พี่น้องว่าอ่ะควรจะเหมือนว่าจะให้ใส่ใจอะไรกันหน่อย เพราะว่าเป็นอ่า เหมือนว่าเป็นแบบว่าทีมเดียวกัน คนในวงเดียวกันน่าจะมีน้ำใจช่วยเหลือกันแน่ประมาณนี้ไหมพี่น้องอ่านี่ผู้นี้ก็ว่าทำไมต้องรอพี่หมอนอิงเนาะพี่หมอนอิงข้างหลังคืออะไรอ่าเล่าบ่เคยใส่ไม้อันนี้เลยเฮ็ดบ่เป็นอันนี้มันบ่เกี่ยวกับไม้ค่ะพี่น้องมันเกี่ยวกับเข็มกัดเข็มกัดเพิ่นหลุดค่ะแล้วก็มันแทงแทงจนเลือดไหลเนาะพี่น้องเนาะสามคนนั้นน่ะที่ยืนมองมีใครบ้างเขาว่าแต่ว่าคันยังฮู้ว่าเป็นผู้ใดก็ไปอ่าไปเบิ่งในคลิปเอาเด้อพี่น้องเฮาก็บ่อยากเว้าพาดพิงถึงไผแต่ว่าแฟนคลับน่ะก็คือไม่พอใจก็เลยเกิดการดามงดราม่าก็เลยแบบว่าโดนก็เลยโจมตีไปถึงคนที่แบบว่าไม่เข้ามาช่วยแต่บางคนก็บอกว่าเอออย่าไปคิดอะไรมากอย่าทำให้เขาแตกแยกกันเลยอย่าทำให้คนในวงอ่ะคิดแบบว่าเอ่อบ่ดีนำกันจังซี้แหมมันแค่เรื่องเอ่อเหมือนว่ามันมันเป็นแบบอ่าอุบัติเหตุนิดหน่อยอะไรฉุกเฉินถ้ามันเป็นแบบว่าร้ายแรงเพิ่นก็สิซอยกันอยู่ดอกแต่ว่าอันนี้เขาอาจจะบ่ฮู้จังซี้นะบางคนก็ว่าเนาะมันอาจจะอ่าเขาอาจจะบ่ฮู้ก็ได้ว่าเพิ่นน่ะอ่าน้องอุ๋งอิ๋งน่ะเป็นอีหยังเพิ่นก็เลยบ่ได้เข้ามาในในตอนนั้นจังซี้แหมค่ะพี่น้องอ่าอ่าเขาก็บอกว่าเออยืนอยู่ซื่อยืนอยู่เฉยๆเลยอ่าทั้งสามคนน่ะว่าซั่นมันจะมีคลิปหนึ่งศิลปินพากันร้องเพลงส่งหมอลำที่จะลงอ่าถ้าไม่ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะชื่อโด่งอะไรบรรยากาศร้องไห้เต็มเวทีคงเป็นที่รักของเพื่อนๆมากๆอันนี้ก็คือบ่เกี่ยวกับคลิปด้วยค่ะพี่น้องอุ๋งอิ๋งคือไอดอลพูดจริงหรือเปล่าว่าซั่นอ่าโดนแซะละค่ะบานนี้คนที่คอยช่วยอยู่ข้างๆยืนดูเฉยว่าซั่นอ่าจนตาหลอดได้เดินไปตามหมอนอิงมาผู้นี้ว่าคนยืนข้างหลังเขาไม่รู้จักกันแล้วครับตอนนี้เห็นว่ามีที่เกาะใหม่แล้วว่าสั่นผู้นี้ว่าอ่ะถ้าเป็นคนอื่นหรือใครก็ช่างน้องอุ๋งอิงจะช่วยนะเพราะน้องไม่ได้คิดอคติกับใครเพิ่นว่าสิค่ะผู้นี้ว่ามาลัยพ่อหล่อต้องเข้าละครับอ่ะแฟนคลับน้องอิงว่าสิค่ะพี่น้องใช่ครับนี่คือจังหวะพลิกชีวิตของทั้งสามคนที่ได้แต่ยืนมองข้างหลังแค่ยื่นมือมาช่วยโลกก็อาจจะเปลี่ยนผู้นี้วางสิค่ะพี่น้องจนน้องหมอนอิงมาช่วยน้องยืนมองดูอยู่อ่าคนข้างหลังอ่ะก็ไม่คิดจะมาช่วยเลยว่าสันจนมีแต่น้องหมอนอิงเขามาว่าสันอ่าคือสิถือใจคนอยู่ข้างหลังเนาะเห็นน้องบ่มีคนซอยว่าสันอ่าผู้นี้ว่าเห็นคลิปนี้ยิ่งรักเธอมากเลยอีหลาอุ๋งอิงว่าสันแล้วก็ก็คือว่าแฟนคลับบอกว่าแบบว่าถ้าเป็นอุ๋งอิงน่ะจะวิ่งจะรีบเข้าไปช่วยคนอื่นเลยโดยที่ไม่คิดอะไรเพราะว่าน้องไม่เคยมีอคติกับใครในวงน้องไม่เคยแบบจะเกลียดชังจะมีอะไรในใจกับคนในวงไงแล้วทีนี้ อ่าพ่อแฟนคลับมาเห็นคลิปคลิปนี้แหละพี่น้องเป็นหยังคือบ่มีน้ำใจต่อกันก็เลยแบบโจมตีคนที่ยืนอยู่ข้างหลังน้องทำไมไม่เข้ามาช่วยแน่สักหน่อยสิไหมพี่น้องอ่าแล้วคนนี้ก็เลยบอกว่าดูหมอลำเพราะอุ๋งอิงนี่แหละเอาจริงคนยืนบนเวทีมองลงมาแทบจะไม่เห็นไฟแรงมากให้กำลังใจทุกคนทีมงานสาวน้อยผู้นี้ผู้นี้ก็บ่ได้คิดอีหยังมากมายก็คือว่าเขาอาจจะบ่เห็นหรือว่าบ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะอาจจะบ่ฮู้ว่าอ่ะมันเกิดอีหยังขึ้นนี่ล่ะค่ะพี่น้องอ่าแต่ว่าอีหลาอุ๋งอิงน่ะเก่งเก่งแล้วมีสปิริตมากค่ะพี่น้องอ่าอย่าว่ากันใส่ไม่ได้อ่าใส่ไม่ได้มองไม่เห็นเดี๋ยวกะสียากกว่าเก่ากว่าเดิมอีกเอาใจช่วยทุกคนทุกคนดูสายตาก็รู้พ่อยังเรียกพี่หมอนมาเลยคล่องตัวตัวกว่าประมาณนี้มันในช่วงในขณะบ่ถึงนาทีค่ะพี่น้องแป๊บแป๊บเดียวนี่แหละพี่น้องอ่าเพื่อนอาจจะแบบว่าอาจจะยังไม่รู้หรือว่าอะไรหรือว่ามีคนเรียกพี่หมอนอิงมาแล้วมันมันมันในช่วงที่คนโฟกัสไปเออมันก็เลยเกิดดราม่าค่ะว่าคนเบื้องหลังไปยังคือพวกเขามาซอยน้องแน่ค่ะพี่น้องเข้าใจอยู่ว่าฮักน้องแต่ว่าบางคนก็บอกว่าอย่าทำให้เขาแตกคอกันเลยอย่าทำให้คนในวงเขาคิดไม่ดีต่อกันเลยจังซี่แม่ค่ะพี่น้องอ่ะกะเชื่ออยู่ดอกค่ะว่าอ่าทุกคนรักรักน้องอิงแฟนคลับรักน้องอิงถ้ารักน้องอิงจริงก็เออก็คือแบบประมาณว่าอย่าเฮ็ดให้คนอื่นรู้สึกกับน้องบ่ดีโดยที่แฟนคลับบางกลุ่มบางคนแบบว่ารักน้องเกินไปแล้วก็ไม่อ่านคอมเมนต์หรือว่าความคิดติชมของแฟนคลับผู้ผู้อื่นแน่สิแม่พี่น้องก็คือว่ารักรักน้องให้ถูกทางประมาณนี้แม่พี่น้องอย่าเฮ็ดให้แบบเออเขามาสั่งเขามาคิดเล็กคิดน้อยน้ำอีหลาอุ๋งอิงสางสิเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเป็นว่าให้กำลังใจน้องอิงค่ะขอให้หายเร็วๆแล้วก็ขอให้แบบว่าอย่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแบบนี้อีกเลยแล้วก็เอ่อขอให้แบบว่าให้แบบทีมงานในในวงอ่ะไม่มีอคติไม่มีอะไรต่อกันแล้วก็อย่าอย่าสิเอาเรื่องแค่นี้แบบไปไปโจมตีเพิ่นถอค่ะพี่น้องอ่าให้กำลังใจกันดีกว่าว่าเออครั้งหน้าถ้ามีอะไรผิดพลาดมากกว่านี้หรือหรือว่ามีเหตุการณ์อะไรก็คือว่ารีบเข้ามาดูมาช่วยกันหน่อยหรือว่าอ่าเรียกคนมาช่วยอะไรแบบนี้ประมาณนี้ก็ได้นี่แหละค่ะพี่น้องอ่าโซเชียลมันแรงเนาะพี่น้องเนาะก็เข้าใจอยู่ค่ะพี่น้องอ่ะเอาเป็นว่าให้กำลังใจน้องอิงเด้อพี่น้องเด้อให้กำลังใจน้องอิงต่อไปแล้วก็ให้กำลังใจทุกคนในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเอาเป็นว่ามื้อนี้สาวกุ๊กกลับไปละค่ะสวัสดีค่ะ